ฮัลโหล ฮัลโหลครับบอสครับ เอ่อ ผมขอโทรมาลางานครับบอส คือตอนนี้ผมไม่สบายครับ ครับ นี่ยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเลยครับบอส ครับ โห ผมลุกไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ วันนี้ผมขอลานะครับบอส ครับ ครับ เออเว้ย ต้องเหรอ เฮ้ยนายมารับเราหน่อยดิ เออวะ วันนี้ไม่ไปทำงานแล้ววะ เออขอบใจเพื่อน เออ
ไม่ไปทำงานเหรอเพื่อน
เฮ้ย เรียกว่าว่างงานดีกว่าวันนี้ อ้าวเฮ้ย เพลงมันมันมากเลยหรือไงเนี่ย
ปากนกกระจอก
เฮ้ย คนเรามีคนเป็นปากนกกระจอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
กูเคยเป็นหรอ
เฮ้ย วันนี้ว่างว่ะ
หาอะไรมันมันทำไหม แล้วเราพาไป
ก็ดีนะ เบื่อเบื่อ
ข้างหลังว่าไงวะ
เฮ้ย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ขอโทษไม่ได้บอกว่ารับมันเมื่อกี้
นายจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไม่เสียวเดี๋ยวไม่เสียว
โอ้ย แถวนี้มันมีอะไรให้เสียวได้วะ
รอดูแล้วกัน ก้าวก้าหน่อย
วันนี้กล้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โอ้มันแดนแดนมาก
พิ้วพิ้ว
อะไรวะเนี่ย
ลงมาเลยเพื่อน
เฮ้ยไหวเปล่า
สดชื่นหน่อยครับ
สดชื่น
เราวันนี้วันหยุดทั้งที นะครับ
เอาเดี๋ยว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  คุณคุณไหม คุณคุณไหม
โอ้ คล้ายๆเลยเนี่ย
คล้ายๆนะ
นายรู้ไหมครับ กำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับ
แล้ว
สดชื่นเข้าไว้ครับ
แล้วกี่วัน นายแล้วกี่วัน
โอ้โห ปลาขึ้น
เฮ้ยนายไม่ลองมั้งเหรอ
ไม่ฮะ ก็ดีวะ
รู้จักคนผู้ให้ได้มั่งดิ
ดีนะครับ
อ่ะ ลองดู อ่ะมีความสุข
ไม่ให้อะไรกินมันก็อยู่ได้ปลา
กินอย่างนี้หมดมันก็ไม่มีกินเนี่ย
กินอะไรจะตายเลย